หากระเทียมป่า ดู โอ้ย ข้างๆ ทุ่งนานะเจ้าเนาะ ดูเจ้า ได้ สวัสดีเจ้า มาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า ตั๋วทักทายลุงป้าน้าอาเร็วๆ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเบญกับคุณสามีจะไปผ่ออีฮวกนะเจ้าเนาะ จะไปซ่อนอีฮวก บ่ฮู้จะมีก่อนะเจ้า ก็เลยเอาหิงไปนะเจ้า ถ้าบ่เอาหิงไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะเจ้า เนี่ยเจ้า <laughs> น้องเบญจะไปซ่อนอีฮวกนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะไปหากระเทียมป่าตวยนะเจ้า นี่เจ้า ถ้าเฮาบ่เอาหยังไปแล้วเดี๋ยวมันเสียเวลานะเจ้า มีน้ำแก้วตวยวะดิ นี่เจ้า ถ้าน้องเบญบ่เอาหิงไปตวยนะเจ้าเนาะ ก็กั๋ว
โอ้ ป๋าน้อยเต็มเลย
ป๊าด ป๋าน้อยเต็มเลย นี่เจ้า เดี๋ยวน้องเบญไปผ่อ อู้ ป๋าน้อยวิ่งขนาดเลย นี่ นี่เจ้า อะหยังก็ ไอ้ตั๋วก้า นี่ อันนี้เป๋นหิงนะเจ้าเนาะ หิงตี้น้องเบญกับคุณสามีแป๋งเองนะเจ้า เนาะ ฮอยตี๋นตั๋วเก่า <laughs> จ๋ำบ่ได้
คนมา
ตั๋วจะไปไหนนี่ ไป นี่เจ้า ต๋อนนี้อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วนะเจ้าเนาะ นี่
ต้นเนี่ยจะออก
ต้นไม้ต้นหยังก็จะเริ่มโป่งแล้วเจ้านี่ ดูเจ้า เริ่มโป่งแล้วนะเจ้า
เริ่มเป๋นดอกไม้
เริ่มเป๋นดอกไม้แล้วเจ้า
ซากุระ
ต้นซากุระน่าจะโป่งอยู่นะตั๋ว บ่โป่งแต่กะ
สิ้นเดือน
นี่เจ้า ความสุขหลังเลิกงานนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า <laughs> ความสุขหลังเลิกงานนะเจ้าเนาะ มาเลาะหากับข้าวนะเจ้า ถ้าได้อีฮวกก็จะซ่อนอีฮวกไปแอบพม่านะเจ้า ถ้าบ่มีอีฮวกก็มาเสียเวลาก็จะไปหากระเทียมป่านะเจ้าเนาะ อยู่บ้านก็ใก้เจ้า
หนู หนู หนู
หนูหยัง
หนูน้อย
ไอ้ตั๋วกระเทียมป่ามี อันนี้แม่นกระเทียมป่าก่อตั๋วนี่
ใจ้
โอ้ ตั๋วปื๊ดโค ฮะ นี่เจ้า อันนี้กระแถวนี่จะเป๋นต้นกระเทียมป่าอยู่นะเจ้า
กำลังจะออกนะ
ฮะ อันนี้เป๋นต้นดอกซากุระนะเจ้าเนาะ
นี่ตูมแล้ว
เริ่มตูมแล้วเจ้านี่ นี่เจ้า
เห็นไหม เริ่มตูมแล้ว สิ้นเดือนนี้น่าจะบานแล้ว
นี่เจ้า เริ่มตูมแล้วเจ้า อันนี้เป๋นต้นของดอกซากุระทั้งนั้นนะเจ้าเนาะ นี่ แม่นหมดเลยนะเจ้า
ซากุระเต็มดอยอะ
เกาหลีนี่ ส่วนมากจะเป๋นต้นซากุระเยอะนะเนาะ ไอ้ตั๋วไปหยังตะปุ้น คุณสามีจะไปโล่ผ่อกระเทียมป่านะเจ้าเนาะ ไปหากระเทียมป่า ไอ้ตั๋วมันข้ามมาได้ โค เป๋นโคใหญ่ขนาด ฮะ
เอาเชือกมัดนี่
นี่เจ้าอันนี้เป็นต้นซากุระนะเจ้าเนาะนี่เจ้าข้าเหมือนมันไปไล่พานตะกี้น้องเบนทายบะตันนะเจ้าเนาะหมาไล่พานตัวใหญ่ขนาด
เจอแล้วนี่
ฮะ
กระเทียมป่านี่เจอแล้ว
นี่เจ้า
โอ้น่าขนาดนี้
ฮะว้ายนี่มันหมดตัวกระเทียมปลานี่เจ้ากระเทียมปลาเริ่มออกใบแล้วเจ้า
เนี่ยคนที่อยู่เกาหลีเนี่ย
เนี่ยเจ้าถ้าใครที่อยู่เกาหลีนะเจ้าเนาะนี่กระเทียมปลาโอ้โหยังเยอะเลยนี่เจ้าพอละ
นึกว่าหญ้าไม่ใช่นะนี่
มีแต่หญ้า นี่แม่นหมดเลย
เนี่ยนึกว่าหญ้า
แม่นหมดเลยนะเจ้านะบางคนก็คิดว่าหญ้านะเนาะบ่ฮู้จักแต่นะเจ้ามีประโยชน์เจ้าบำรุงสายตาบำรุงโรคหัวใจนะเจ้าขายในมาร์ทกับแป้งขนาดนะเจ้าเนาะว้ายป้าของดี
เนี่ย
ดีใจขนาดเลยลักษณะของกระเทียมปลาจะเป็นแบบนี้นะเจ้าอันนี้คือกำลังออกใหม่ๆนะเจ้านี่
นี่สองนี่
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นนะเจ้าเนาะจะเป็นต้นแบบนี้นะเจ้าเวลาเขาเด็ดออกมานะตัวต้องเด็ดพอหรอ
แล้วก็ขุดก่อน
เด็ดก่อนก็เด็ดแล้วเด็ดแล้วก็ดมพอนะเจ้ามันจะกินแบบกระเทียมนะตัวเนาะ
ขุดเลยลองขุดดูเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
หอมๆนะเจ้า นี่ ขุดดูก็ได้เนาะมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะเจ้าเนาะ
เนี่ยก็
นี่เจ้าหัวมันจะเป็นแบบนี้ข้าเหมือนมาแล้วตัวข้าเหมือนมาแล้ว ดูเจ้า
ขมือนมาเลย
ข้าเหมือนมันไปไหลพานมาดู
เฮ้ย
เหมือน
มาเพื่อเร็ว
ดูเจ้าข้าหมุนไปไหลพานเจ้าเฮ้ยขนาดนั้นเหมือน
มานี่เหรอ มานี่เหรออ๋อกินหมดแล้ว
มาไหวแล้วตัวเด้ออีข้างนั่งมันฟ้องเลยมันไปไล่พานมาเด้อ
มาไว้แล้วแหละ
นี่จ้ะกระเทียมปลา
แต่มันยังต้นนี่
ดีใจขนาดเลยเจ้าได้กับข้าวผมแล้วเป้ว่ะเป้มากขนาดเลยนะเจ้าเป้มากขนาดมากกระเทียมปลาบอกโอ้กระเทียมปลาเอามาทอดใส่ไข่ล้ำขนาดพี่ว่ะหอมผมมากขนาดนี้ว่ะมากกันละว่ะ
กินกับหมูย่างเนี่ยอร่อย
จวน กินกับหมูย่างวันนี้จวนมาหมานะเจ้าสงสัยทำงานเหนื่อย
นี่อ๋อ
โอ้ยพอหัวนี่แล้วตัว
พออันนี้ทิ้งไว้ให้มันโต
เนี่ยเจ้านี่เป็นต้นแบบนี้นะเจ้าเนาะ
แต่เนี่ยนะขนาดนี้นี่
นี่เจ้านี่หลายขนาด
นี่ก็แม่น
ปาดนี่ต้นอย่างไม่ใหญ่ขนาด
แถวนี้แม่นหมดเลย
อันนี้เป็นเนี่ยเจ้าต้นนี้สูงนี่แม่นว่านะเจ้าเดี๋ยวน้องเบนส่องใกล้ๆก็พอเจ้าดีใจขนาดเลย
เอาให้ส่อง ใกล้ๆนี่
<laughs> เดี๋ยวน้องเบนส่องใกล้ๆก็พอแหละเจ้าเนาะโอ้ยดิ
เนี่ย
ปอเลยนะเจ้าเนาะตำน้ำพริกห้าตัวทอดไข่กับ
แม่นหมด
นี่มาได้ซื้อเลยนะเจ้าเนาะดีใจขนาดเลยนี่เจ้าแม่นหมดเลยนะเจ้าเนาะดูโอ้ย
เนี่ ย
ป่าโธ่
ฝั่งนี้แม่น
ตัวเปิ้นเห็นคนเฒ่าที่มันว่าโลกกลางนะคนเฒ่าเกาหลีที่เปิ้นเผาไปโลกกลางนะก็จะเป็นโลกอันนี้นะเนาะ
ขุดอันเนี้ย
ดูเจ้านี่เจ้า กระเทียมปลา
ใช่หมดเลย
ป้าเปิ้นว่าแล้วหางก็ตัวตอนแรกน้องเบนบอกว่าต้องเอาขบกคุณสามีว่าบ่เอาขบกมาน้องเบนว่าถ้าหมาเปล่าแล้วบ่เอาอย่างมาตัวนี้ มันจะ
นี่แม่นหมดเลย
เสียเวลานะเจ้าเนาะไหนๆก็มาแล้วเขาต้องเอาอย่างติดมาติดมือมามันตึงได้กินนะเจ้าเนาะ
ของปลาเริ่มหากินง่ายแล้ว
ตัวขวดละลาย นี่เจ้า นี่เจ้าตอนนี้มันเริ่มอุ่นแล้วเจ้ามันจะมีใบแบบนี้นะเจ้าเนาะ
สังเกตเด้อถ้าไปที่ไหนอ่ะแถวๆแบบ มีแบบคล้ายๆต้นหญ้าอ่ะ ใต้ต้นไม้หรือว่าใต้ข้าง
แล้วเราก็เด็ดดมพอใบมันนะเจ้าเนาะแล้วก็มีหัวรกพอถ้ามันมีหัวแบบนี้นะเจ้าเนาะ
คัน เออ ใช่เลย
ใจเลยนะเจ้ามันจะหอมนะเจ้า
กลิ่นมันจะออกแบบ
หอมแรงกว่ากระเทียมนะเจ้าเนาะ แล้วเรามาทอดใส่ไข่แตนชะอมน่ะล้ำขนาดนะเจ้าแล้วก็
เหมือนชะอมอ่ะ
มีประโยชน์นะเจ้าเนาะ
เวลาเราทำ
ดูเจ้าแซ่บบ่แซ่บพอเถอะโลกดีขนาด <laughs> ความสุขของน้องสองคนนะเจ้า
จะปนอยู่กับหญ้าเนี่ย
ตัวพอเขาเหมือนไปกินน้ำมาละ ตัวถุง เอาหลายๆตัว
ถุงมือ
นะเปิ้นก็เอาถุงมือมาอยู่ เปิ้นก็นึกว่า
โอเค
เอาไว้ตัวนี่เข้าไงขนาดเนี่ย
นี่แม่
เดี๋ยวเปิดใจถุงมือกัน ซ้ำมาได้เอาขาตั้งกล้องมาเหียลืมเหีย รีบ
ก็พอกินก็พอแล้ว
โอ้โห
กินปีละน้อยๆ
นี่หัวใหญ่ขนาด
เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ถือว่าน้อยอยู่แล้วเนาะบางตีจะหัวใหญ่กว่านี้แหมนะเนาะ
อืม
นี่เจ้า โอ้โห
เยอะเยอะแถวนี้
แล้วเฮาเนี่ยเจ้า เลิกงานนะเจ้าเนาะเลิกงานแล้วก็มาเจ้าวันนี้เหมือนฝนจะตกนะเจ้าแม่เบนก็จะมา หากับข้าวไว้นะเจ้าพรุ่งนี้ตอน บ่ายเฮาก็จะมาทอดนะเจ้าตำน้ำพริกกะปิเนาะตัวเนาะ
อืม
ทอดใส่ไข่ตำน้ำพริกกะปิ กับผักลวกหน่อยนึงนะเจ้าแล้วก็ เอา
นี่แม่มัน
เจ้า ตัวเฮาเอาต้นยังไงต้นน้อยมันต้องเอากะ โอ้พอตัวมันออกมาเป็นหางเลย
อืม
เจ้า
เยอะเยอะแถวนี้
นี่แหละเจ้าน้องสองคนชอบใช้ชีวิตแบบนี้แหละเจ้าม่วนตัวนะเจ้าเนาะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ตัวพอหันเรา
นี่ก็แม่
ย่ำใส่หมดตัวพอห่างเขาเราตัวถมมันอ่ะ เจ้ามันจะออกใต้ต้นเก้าซากุระนะเจ้าเนาะนี่เจ้า ออกใต้ต้น
ส่วนมากมันถ้ามันออกแถวไหนมันต้องออกแถวนั้น
นี่เจ้ามันก็จะอยู่ข้างคลองนะเจ้าน้องเบนจะชอบหากินแถวเนี่ยเจ้าแค่ข้างห้วยข้างคลองแบบเนี่ยเจ้า ไอตัวแถวแถวปุ้นมันอย่างมาบ่มีเนาะ
ใช่เลย
แถวปุ้นนะเนาะ
ขุดดินใส่ไงเขาเลยเต็มอ่ะ
อ๋ออันมันต้องมี
เขามาลอกคลองไงก็เลย
โอ้โหตัวพอใบฮันละตัวใหญ่ขนาดเนาะนี่ นี่แม่นหมดก็ตัวนี้ เนี่ย หักนี่พอละ ดู ดูเจ้า
เกาหลีมีเกือบ
โอ้ย เขาหักแล้วตั๋ว
เกือบทุกที่อะ
ดูเจ้า น้องสองคนชอบใจ๊ชีวิตแบบนี้เจ้า มันมีความสุขดี เฮาเลิกงานมาแล้ว เฮาได้อยู่กับคนตี้เฮาฮักแล้วก็เข้าใจ๋เฮา แล้วจ้วยกั๋นหา จ้วยกั๋นเซาะ แล้วก็มากิ๋นตวยกั๋น เยียะกับข้าวกิ๋นตวยกั๋น โอ้ ผ่อต้นนั้นใหญ่เหรอ นี่แหละ ฮะแน่
นี่
เออ ดูเจ้า แต่ก่อนน้องเขานะเจ้า มากี่ปี๋กี่ปี๋ก็ใหญ่ย้อนกระเทียมป่านี่แหละ <laughs> น้องเบญอยู่
อันนี้ที่มันจะออกอะ อย่างแรก
เนี่ยเจ้า น้องเบญใหญ่ย้อนกระเทียมป่านี่แหละเจ้า น้องมาอยู่เกาหลี 10 กว่าปี๋ หาทุกปี๋ ต้นซากุระมันตั๋ว
อันนี้นักนะ
แป๊ะ ปอละตั๋ว ปอกิ๋นแล้วเจ๊กะ
พอแล้ว พอแล้ว
นี่เจ้า ได้หลายแล้วนะเจ้าเนาะ
เขาใส่ไข่
นี่เจ้า
พอแล้ว
นี่เจ้า
เนี่ย เนี่ย
นี่กระเทียมป่า
มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลักษณะ ตำ
คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตามรับชมคลิปของน้องเบญนะเจ้า น้องเบญขอตั๋วลาก่อนเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า ฝากแชร์คลิปหื้อจิมเจ้า